ขอแวะไปดูหนึ่งทีพี่แม่ โอ้โห ผิวสวยเว้ย โอ้ my god ผิวสวยมาก โอเค 5 4 3 2ทาดา สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่แอนไลฟ์สาระนะคะ ตามชื่อคลิปเลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของ tomford ให้ดูกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะคือ Tom Ford Shade and Illuminate Soft Radiance Foundation นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าแอนอยากลองมากๆในนาทีนี้ในทศวรรษนี้เลยนะคะ คือเรียกว่าเป็นรองพื้นที่แอนเห็นรีวิวค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายๆคนพูดว่า 10 เต็ม 10 10 เต็ม 10 แบบนี้ตลอดเลยนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่แบรนด์เคลมเนี่ยนะคะ มันก็ว้าวมากๆ น่าลองมากๆ อย่างที่เห็นที่ขวดนะคะ จะเขียนไว้แบบชัดเจนมากๆว่ามี SPF ถึง 50 PA ถึง 4 บวกด้วยกัน ซึ่งแอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์บ้านเมืองเรามากๆ เพราะมันร้อนร้อนแล้วก็ร้อนมากๆนะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของรองพื้นที่มันมีผสมกันแดดเยอะๆ เราก็จะกังวลว่ามันจะหนาหนักหน้าหรือเปล่า แต่อันนี้เขาเคลมว่าเขาสามารถปกปิดได้ตั้งแต่ medium จนถึง full coverage นะคะ แล้วก็ยังให้ความเป็นผิวอยู่ คือไม่ได้ดู matte จนเกินไป ไม่ได้ดู glow จนเกินไป แต่มีมิติบนใบหน้า สิ่งนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาทดลองไปพร้อมๆ กันเลยแล้วกันค่ะทุกคนแอนขยับเข้ามาให้เห็นใกล้ๆอีกสักนิดนึงนะคะ ให้เห็นก่อนว่าแอนมีรอยตรงบริเวณนี้จางๆ แล้วก็มีรอยตรงนี้ที่ค่อนข้างสีเข้มแล้วก็ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะสามารถให้ผิวออกมาเป็นอย่างไรแล้วปกปิดได้ตั้งแต่ medium จนถึง full coverage จริงไหมนะคะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวให้ดูเนื้อกันก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นเนื้อแบบไหน นี่ทุกคนเห็นเนาะว่ามันจะมีความแบบว่าไหลเล็กน้อยนะ ก็คือมันจะไม่ได้ matte ไม่ได้แบบ thick มากอะ่ะ อันนี้มันมีความแบบว่าน้ำๆอยู่เล็กน้อยนะคะ สิ่งที่หลายๆคนแนะนำนะคะ นั่นก็คือให้เราลงรองพื้นตัวนี้ด้วยแปรงนะคะ หรือไม่ก็นิ้วมือ เพราะว่าถ้าใช้ฟองน้ำเนี่ยมันจะดูดเนื้อรองพื้นออกไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอนจะลงกับแปรงนะคะ ลองให้ดูครึ่งหน้าก่อน สีที่แอนได้มาคือสีที่มีชื่อว่า 4.0 ฟอนนะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะพอดีกับผิวเลยแหละ โอเคค่ะ ลงให้ดู เนื้อแบบเกลี่ยง่ายดีนะคะ มันก็ยังมีความเป็นผิวอยู่นะคะทุกคน จากที่ลงมันจะไม่ได้แบบว่าครั้งแรกแล้วแบบกริบ แต่ใต้ตาคือนวลไปเลยกลิ่นหอมมาก นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ลองให้ดูครึ่งหน้าแบบว่าชั้นแรกบางๆนะ ทุกคนเห็นได้ชัดเจนว่าผิวมันดูแบบนวลขึ้นผ่องขึ้น แต่ตรงพวกแบบรอยของเส้นเลือดอะไรต่างๆ ที่เราต้องการปกปิดเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งชั้นนะคะ แต่ถือว่าแบบผิวสวยเนาะแล้วมันบางเบาอ่ะแอนรู้สึกได้ชัดเจนก็คือเรื่องของความสบายผิว เรามาลงอีกข้างหนึ่งกันเลยนะคะ คือเป็นรองพื้นที่แบบทำได้ครบตามที่เราต้องการเหมือนกันนะนี่แอนกดมาแค่1ปั๊มนะคะ ลองลงให้ดูก่อน สังเกตว่าสีพอดีกับผิวแอนมากๆ เขามีเข้าไทยมาถึง 15 เฉดสีด้วยกันนะคะทุกคน ตรงนี้ที่เรากังวลในเรื่องของรอย เขาก็ปกปิดได้โอเคอยู่นะ แล้วสบายผิวเหมือนลงเซรั่มเลยอะแต่ถ้าใครถนัดแบบฟองน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าให้แอนแนะนำคือเป็นแปรงหรือว่านิ้วมือดีกว่า เพราะว่าตัวรองพื้นเขาเนี่ยมันยังมีความเป็นน้ำเกลี่ยง่ายอยู่ ซึ่งถ้าเราใช้ฟองน้ำที่มันชุบน้ำหมาดๆเนี่ยมันก็จะยิ่งเหลวไปกันใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นประมาณนี้น่าจะกำลังดี นี่เห็นไหมคะว่าเขาก็จะปกปิดได้ประมาณชั้นหนึ่งเนาะ แบบบางๆ แต่ดูผิวสวยมากๆ มากๆจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครที่กังวลในเรื่องของรอยสิวอย่างแอนที่มีสิวตรงช่วงนี้ แล้วยังเห็นชัดอยู่เนี่ยนะคะ อยากจะลงเพิ่มอีกหนึ่งชั้นก็เป็นได้ หรือว่าถ้าอยากให้ผิวสวยแบบใสๆแบบนี้แล้ว เราไปปกปิดเน้นเฉพาะจุดเช่นใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าแป้งผสมรองพื้นกดไปตรงบริเวณนั้นก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องถมเข้าไปเยอะ แต่ยังไม่หมดค่ะ วันนี้เราจะมาลองแบบ full coverage ให้ทุกคนได้ดูนะ ว่าถ้าเราลงแบบจริงจัง2ครั้งแบบ2ชั้นเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กดมาอีก 1 ปั๊ม โอเค แล้วก็เราจะลงข้างนี้ให้ดูก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเขามีรอยสิวค่อนข้างเยอะนะคะ รองพื้นตัวนี้แอนว่า dot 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 ไว้ทั่วหน้าแล้วเกลี่ยเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเกลี่ยง่ายจริงแต่ก็แห้งเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วก็เน้นกดไม่ปาดตรงไหนที่เราอยากให้เขาปกปิดนะคะ แต่ตรงไหนที่แบบว่ามันแบบพอได้แล้ว เรามีเซตชั้นแรกไว้แล้วเนี่ย ก็ลองปาดดูก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่เรามีรอยสิวเราก็เน้นกด ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันนวลมากๆอ่ะ เขาจะสว่างขึ้นนิดนึงด้วยถ้าเราลง2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลยว่าข้างที่แบบลง2ชั้นกับชั้นเดียวเป็นอย่างไรนะคะนี่นะคะทุกคน แอนต้องลองว่าโอ้ my god มันสวยมาก แล้วมันกริบมาก เห็นชัดเจนเนาะ อ่ะ ให้ดูกันเลยนะคะว่าข้างนี้ลงแค่ 1 ปั๊ม 1 ชั้นเท่านั้น แต่ถ้าเราอยากปกปิดเพิ่มมากขึ้นเป็น full coverage ข้างนี้คือลง 2 ครั้ง มันจะได้ความแบบว่ากริบมากขึ้น แล้วก็ยังดูความเป็นผิวอยู่นะคะทุกคน ไม่ได้ดูแบบหนักเลยอะนี่ไม่ได้อวยจนเกินไปนะคะ แต่รู้สึกแบบนั้นจริงๆโอเค เดี๋ยวแอนจะลง2ข้างให้เท่ากัน ลองไปแต่งหน้าแบบว่า complete look ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าถ้าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะคือสีนี้เนี่ยพอดีกับแอนนะคะ ในกล้องมันมีไฟเนาะ อาจจะดูสว่างไปสักเล็กน้อย แต่ถ้าเห็นจริงๆคือผิวสวยมากๆ แล้วก็พอดีผิวมากๆแล้วนะคะ และนี่นะคะทุกคนก็คือ finish look ค่ะที่ได้จากการลองรองพื้นตัวใหม่กับ Tom Ford Shade and Illuminate Soft Radiance Foundation นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวนี้แอนขอสรุปสั้นๆนะคะ ว่าแอนชอบมาก ผิวสวยจริง ปกปิดได้ดีจริง แล้วก็ที่สำคัญคือไม่หนักหน้าเลย รวมไปถึงยังมีกันแดดที่ตอบโจทย์มากๆกับบ้านเมืองเรานะคะ และถ้าพูดถึงผิวต่างๆ จะสามารถใช้ได้หรือไม่ใช้ได้บ้างเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่เป็นผิวแห้งหรือผิวที่ผสมค่อนไปทางแห้งแบบแอนเนี่ยนะคะ แอนแนะนำเลยว่ามัน work มากๆ มันจะยิ่งทำให้ผิวเราดูไม่แห้งจนเกินไปดูชุ่มชื้นอยู่ และในขณะเดียวกันคือดูผิวสวยด้วยนะคะ แล้วก็มีบำรุงด้วยในตัว คือมันจะทำให้หน้าเราไม่ได้แห้งจนเกินไป แล้วก็มีบำรุงระหว่างวันนะคะ รวมไปถึงคนที่ผิวหน้ามันนี่เป็นกังวลใช่ไหมพอมันบอกว่ามีความแบบมีมิติและดู glow เล็กๆ ก็จะกังวล แอนว่าใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่แค่เราอาจจะต้องเซตแป้งให้มากกว่าคนปกติทั่วไปเล็กน้อย เพื่อเป็นการควบคุมความมันนะคะ แต่แอนว่าทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้และก็จะชอบเขาด้วยเช่นกันนะคะ เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆว่าชอบแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ด้วยนะคะ ลองไปเลือกที่เคาน์เตอร์กันดูได้นะคะ มีเข้าไทยถึง 15 เฉดสี แล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ๆที่เคาน์เตอร์ของ Tom Ford เนี่ยพร้อมที่จะบริการ แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับทุกๆ คนสามารถเดินเข้าไปได้เลยเขาน่ารักมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดให้แอนเลือกหนึ่งเพลงที่แบบว่าตอบโจทย์กับคนคนนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเลือกเพลงนี้ค่ะ Loving you it easy 'cause you're beautiful La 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 ลาลาลาวันนี้แอนมาแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ฝากกด subscribe ช่องของแอนด้วยนะคะ จะมีหลากหลายมาให้คุณได้ติดตามกันเลยนะคะ แอนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ลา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  ดุนดุนดีดู บ๊ายบาย